โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยคณะรัฐมนตรีเศรษฐาเคาะลดค่าไฟลงอีกเหลือ 3.99 บาท ต่อหน่วยจาก 4.45 บาทต่อหน่วยระบุมีผลทันที วันที่ 18 กันยายน 2566 นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงข่าวดีเรื่องลดราคาพลังงานที่อยู่ในนโยบายรัฐบาลเศรษฐา เปิดเผยว่านายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน รายงานกับที่ประชุมถึงผลการหารือกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2566 จะลดค่าไฟฟ้าเหลือ 4 บาท 10 สตางค์ต่อหน่วยล่าสุดมีมติจะลดเหลือ 3.99 บาทต่อหน่วยเริ่มตั้งแต่งวดบิลเดือนกันยายน 2566 ทันทีโดยการปรับลดนี้ยังเป็นไปตามกฎระเบียบไม่ฝ่าฝืนวินัยการเงินการคลัง วิโรจน์ซัดนโยบายจ่ายเงินเดือนราชการ2รอบลั่นปัญหานี้สาหัสมาก เพิ่มพูนเล็งแจก แท็บเล็ต มอบนโยบาย เรียนดีมีความสุข ลดภาระครูนักเรียนก่อนชำแหละนโยบายแจกเงินดิจิทัลหนี้สาธารณะสูงขึ้นมาก สืบเนื่องจากการประชุมคณะรัฐมนตรีคราวก่อนที่มีมติปรับลดราคาค่าไฟจาก 4 บาท 45 สตางค์ต่อหน่วยเหลือ 4.10 บาทต่อหน่วยโดยในวันนี้ลดเพิ่มอีก 11 สตางค์เหลือ 3 บาท 99 สตางค์ต่อหน่วย เพื่อให้ประกาศใช้ทันในรอบบิลนี้โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่รอบบิล กันยายน ธันวาคม 2566 ซึ่งก่อนหน้านี้ภาคเอกชนเรียกร้องให้มีการลดค่าไฟฟ้าเหลือ 4 บาท 20 สตางค์ต่อหน่วยแต่ทว่ารัฐบาลลดได้มากกว่าที่เอกชนได้ร้องขอไว้โดยความตั้งใจของนายเศรษฐานายกรัฐมนตรีต้องการลดราคาพลังงานไฟฟ้าให้เหลือต่ำกว่า 4 บาทต่อหน่วย